พระเยซูบอกนิโคเดมัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ จากน้ำและพระวิญญาณ ผู้นั้น จะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ หนึ่ง ท่านเชื่อและวางใจในพระเจ้า องค์เดียวคือพระบิดาพระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านเชื่อ และวางใจเช่นนั้นหรือ
เชื่อและวางใจเช่นนั้น
สอง ท่านเชื่อว่าพระเจ้าได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ มาสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่ท่านจากอำนาจของความบาป และไม่มีใครช่วยให้รอดพ้นบาปได้นอกจากพระเยซูคริสต์ ท่านเชื่อเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าเชื่อเช่นนั้น
สาม ท่านสัญญาว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระองค์ และกับบรรดาสมาชิก ด้วยใจถ่อมลงและอ่อนสุภาพ ร่วมนมัสการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ กับบรรดาธรรมิกชนในพระนิเวศ ด้วยความซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดชีวิตของท่าน ท่านสัญญาเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้าสัญญาเช่นนั้น
สี่ ท่านยินดีถวายส่วนทรัพย์ที่พระเจ้าทรงประทาน เพื่อท่านจะมีส่วนร่วมในพระราชกิจของพระองค์ ท่านยินดีถวายเช่นนั้นหรือ
ข้าพเจ้ายินดีเช่นนั้น
ห้า ท่านเชื่อและยอมรับว่า พระเยซูคริสต์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านหรือไม่
ข้าพเจ้าเชื่อเช่นนั้น
ครับเราทุกคนได้ยินคำปฏิญาณ ก็ลงมาแล้วก็ลองตรงนี้ไปค่อยๆลงมา ค่อยๆ ระวัง
ลื่นเนอะ
มา
เป็นตะไคร่
ลงมา ลงมาก่อน ลงมาก่อน โอเค ลงมาก่อน
ใส่แน่น
ไวมากว่ายน้ำจริง
ๆแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินไปอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาตามที่เขาแถวไว้ เดี๋ยวเราจับตรงนี้มานะ ที่ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าและศิษยาภิบาลคริสตจักรเจริญพร ขอรับบัพติศมาให้ พัฒนัน ในพระนามของพระบิดาพระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน
เอเมน เอเมน ฮาเลลูยาเพลง
ยกมือ
เอเมนขอบคุณพระเจ้า
ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรเจริญพร ขอรับบัพติศมาให้นานภัส ในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน เอา ฉีกฟันไปแล้ว ขึ้นบนเลยขึ้นบนมาแล้วฉีกฟันไปเลย ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ข้าพเจ้าขอรับบัพติศมาให้ คุณเอออนในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน
เอเมนฮาเลลูยาเอเมน เอเมน เอเมน
แข่งตัวกันนะยกมือ แข่งยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้น แข่งตัว
ทำไมน้ำมันแปลก
ใช่ไหม ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้ใช้ของพระเจ้าและ เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรเจริญพร ขอรับบัพติศมา ขอรับบัพติศมา ในพระนามของพระบิดาพระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมน
เอเมน เอเมนฮาเลลูยา
ยกมือยกมือยก
เอเมน ฮาเลลูยา
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้า โอเคโอเค เอเมน เอเมน
เอาเปียกหมดละ
เอเมน เอเมน
พูดฟัง ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และเป็น ศิษยาภิบาลของคริสตจักรเจริญพร ขอรับบัพติศมาให้ ปุริปรัช ในพระนามของพระบิดาพระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมน เอเมนยกมือขึ้น
เอเมน
โอเคยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเลยครับ โอเคยกมือสองข้างเลยสองข้างเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ หนึ่งสอง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคค่ะ
โอเค เราตบมือใส่ตัวพระเจ้าด้วยกันนะครับ
ใครจะลงลง
ไปข้างหลังเลย ไปข้างหลังเลย
อันนี้คุณพ่อคุณพ่อเป็นผู้นำครอบครัว
ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู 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 ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย แม้ใครไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป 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 ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย กางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลังกางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลังกางเขนนำหน้าฉันทิ้งโลกไว้เบื้องหลังไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย